ไอ้พอยอมตายแล้วเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นครับสำหรับตระกูลสื่อคือตระกูลสื่อเนี่ยเป็นคนเด็ดชีพเองไงเป็นคนลงมือประหารตัดคอนะครับเหล่าบรรดาแกนนำนั้นด้วยตนเองซึ่งในเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันมีคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยหลายคนและเป็นพยานว่าตระกูลสื่อไม่ใช่คนบาปแต่ไอตระกูลเหล่านี้แม่งดันเป็นตระกูลตัวตั้งตัวตีนะครับที่คอย ใส่ร้ายป้ายสีตระกูลสื่อคือตระกูลสื่อทำด้วยความแบบว่าสมัครใจของฝั่งตรงข้ามแต่ไอ้พวกนี้เอาไปใส่สีตีไข่สุดท้ายตระกูลสื่อครับกลายเป็นตระกูลคนบาปไป พอกลายเป็นตระกูลคนบาปแล้วเนี่ย มันไม่มีใครมาแก้ไขไงเพราะพยานเปลี่ยนกลายเป็นคนกล่าวโทษอ่ะคนที่เห็นน่ะดันเป็นคนที่ กล่าวโทษเองนะครับกับตระกูลสื่อ พอตระกูลสื่อถูกเล่ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคราวนี้เหล่าบรรดานะครับคนที่อยู่ใน9สวรรค์10พิภพก็มองว่าตระกูลบาปฆ่าพวกเดียวกันเองแต่จริงๆแล้วเนี่ยตระกูลสื่อบางส่วนนะครับใช้ชีวิตของพวกเขา อยู่ในเมืองจักรพรรดิอีกแห่งหนึ่งซึ่งเป็นแกนนำแนวหน้าเหล่าบรรดาลูกหลานตระกูลสื่ออยู่แบบแรงแค้น เหล่าบรรดา7ราชาต้องต่อสู้จนเลือดตาแทบกระเด็นบางคนดับสูญบางคนตายไปคนที่อยู่รอดก็ไม่มีอิสระนะครับเพื่อหวังให้ลูกหลานที่อยู่นะครับด้านหลังเนี่ยหรือว่าอยู่ในแนวหลังได้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่พวกเขาไม่ได้รู้เลยครับพวกเขาจะไปรู้ตอนอีกทีก็คือ ตอนที่สือหาวเดินทางนะครับหนีกลับมาจากต่างมิติ สือหาวเนี่ยถูกแนบไปในข้อสัญญานะครับแนบไปในข้อสัญญาข้อสัญญาที่ว่าคือสัญญาระหว่างระหว่างคนต่างแดนกับ 3,000 แคว้น คือเขามีสัญญากันว่าถ้าให้ซือหาวเนี่ยมาเป็นเฉลยฝั่งนี้ ทางด้านของคนต่างมิติจะไม่โจมตีทางด้านนะครับ9สวรรค์10พิภพ สุดท้ายตระกูลยินที่เกลียดนะครับตระกูลจินตระกูลหวังตระกูลเฟิ่งพวกนี้เกลียดซือหาวเป็นทุนเดิมแล้ว ก็เลยตกลงในข้อเสนอครับให้ซือหาวเนี่ยไปอยู่ฝั่งนู้นเหมือนกับยอมเสียสละซือหาวไป เพราะซือหาวมันอยู่แล้วขัดหูขัดตาอีกอย่างหนึ่งได้เวลาให้ลูกหลานตัวเองเติบโตด้วย ซือหาวครับก็เลยถูกส่งไปที่ทางด้านของต่างมิติไปอยู่อีกโลกหนึ่ง ซือหาวไปอยู่ที่นั่นก็ไม่ได้ไปในฐานะแบบเฉลยนะเว้ยไปแบบโคตรดีบเลยเถื่อนด้วยไปแบบซัดนัวเลยอ่ะคือแบบอ๋อไอ้ฝั่งนู้นแบบจะมาแกล้งใช่ไหมจัดให้ดิคือแบบจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบก็คือไปป่วนซะจนแบบต่างมิติเนี่ยเดือดร้อนอ่ะนะครับถึงว่าเดือดร้อนกันเลยทีเดียว หลังจากไปป่วนเสร็จก็ทำการเหมือนกับ reset เขาเรียกว่าไงอ่ะกลับมายัง3,000กลับมายังเมืองจักรพรรดิอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลับมาเนี่ย ซือหาวจะรู้ความจริงทั้งหมดครับจากท่านผู้เฒ่าที่เป็นหนึ่งใน7ราชายังเหลือรอดชีวิตอยู่ที่เมืองจักรพรรดิลอยฟ้าแห่งนั้น หลังจากนั้นซือหาวก็นำนะครับเหล่าบรรดาคนตระกูลสื่อจากเมืองนั้นเหล่าบรรดาเด็กๆเดินทางกลับมาด้วยพอเดินทางกลับมาถึงไอ้ป้อมปราการเมืองจักรพรรดิแล้วเนี่ย ก็ยังมีคนที่มองซือหาวว่าซือหาวอาจจะเป็นคนที่แบบ spy ส่งมาเปล่าไม่ยอมเปิดเมืองให้ซือหาวเข้า สุดท้ายนะครับก็มีเหล่าบรรดาเพื่อนๆแล้วก็ผู้อาวุโสใหญ่เนี่ย นะครับคอยเป็นแกนนำคอยช่วยเหลือให้ ซือหาวก็เลยเข้าเมืองมาได้หลังจากซือหาวเข้าเมืองมาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นไปอีกโอ้โหผมบอกได้เลยว่าจุกมากคือการได้เห็นนะครับเหล่าบรรดาผู้อาวุโสของตระกูลสื่อที่เหลือจากเมืองจักรพรรดิเหล่าบรรดาพี่ป้าน้าอารวมไปถึงพ่อแม่นะครับของเด็กๆบางคนที่มากับซือหาวเนี่ย ต่อสู้กับ เหล่าบรรดาชาวต่างมิตินะครับหรือพวกสัตว์อสูรต่างมิติเนี่ยจนตัวตายต่อหน้าต่อตาโอ้โหเป็นอะไรที่เจ็บจี๊ดมากซือหาวเห็นแบบนั้นซือหาวกำหมัดอ่ะซือหาวโกรธมากๆแค้นมากๆครับ แล้วในศึกนั้นต้องบอกว่า มันมีอะไรที่ ทำให้ซือหาวเนี่ย รู้สึกนะครับว่าตัวเขาเอง เขาเรียกว่าไงเดียเจ็บช้ำอ่ะแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เรื่องนี้เนี่ยจะเล่าให้ฟังก็คือตรงที่ว่า ซือหาวนะครับเขาสูญเสียครอบครัวไปทีละคนก็จริงแต่แต่ละคนที่เขารู้จักนะครับไม่ได้ตายจากคมหอกคมกระบี่ส่วนใหญ่อายุไขนะครับคือร่อยหลอลงไปคืออายุไขเนี่ยหมดลงไปนั่นเองหลังจากซือหาวนะครับทำการแก้ไขทุกอย่างว่าตระกูลซือไม่ได้เป็นตระกูลคนบาป ซือหาวเองก็ยังคงนับดำรงตบะไปเรื่อยๆจนสามารถกวาดล้างตระกูลจินตระกูล เฟิ่งนะครับ เหลือแต่แค่ตระกูลหวังเนี่ยแหละไอ้ตระกูลเนี้ยมันดันหนีไปก่อนไงตระกูลหวังอ่ะมันเป็นตระกูลของเซียนอมตะหวังซึ่งเขาจะเป็นคู่ปรับกับเหมิงเทียนเจิ้งก็คือเป็นคู่อาวุโสใหญ่ของสำนักเทพสวรรค์ คู่นี้เขาจะกัดกันมาก แต่เหมิงเทียนเจิ้งนะครับหรือผู้อาวุโสใหญ่สู้จนตัวตายที่เมืองจักรพรรดิ สู้จนตัวตายเลยหลังจากเหมิงเทียนเจิ้งเนี่ยสิ้นไปเหมือนกับหายตัวไปเลยจากตรงนั้นจะตายหรือจะรอดเนี่ยซือหาวยังเชื่อมั่นว่าน่าจะรอดชีวิตแต่ผมดูแล้วน่าจะไม่น่ารอด หลังจากนั้นครับเซียนอมตะหวังก็หูปีกกล้าขาแข็งกันแบบเต็มที่เลยเพราะว่าก้างขวางคออันใหญ่อย่างเหมิงเทียนเจิ้งไม่อยู่แล้ว ก็เลยสบายพวกเขา เชื่อไหมครับว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ช่วงหนึ่งที่ทำให้คนเหล่านี้เนี่ยถึงขนาดที่ว่า ต้องสิโรราบ เหตุการณ์ดังกล่าวคือซือหาวนะครับทำการต่อสู้กับเหล่าบรรดาคนต่างแดนโดยใช้เลือดเพียงหยดเดียวเท่านั้น เลือดหยดนี้เป็นเหมือนกับเลือดที่ มันติดตามเข้ามาจากอนาคตอะ เลือดนี้น่าจะเป็นเลือดของซือหาวเองใช้เพียงหยดเดียวสยบ เหล่าบรรดาคนต่างแดนเนี่ย เกือบทั้งหมด คือเลือดหยดเดียวสู้กับเหล่าบรรดานะครับพวกระดับขั้นแม็กซิมัมทั้งหลายเนี่ยตบซะจนเฮี้ยนเตี้ย หลังจากกลับมายัง 3,000 แคว้นนะครับหรือว่า9สอน10พิภพซื่อหาวนะครับกลับต้องการไปอยู่ในพิภพเบื้องล่างก็คืออยากกลับไปอยู่ในพิภพเบื้องล่าง เพื่อจะใช้ชีวิตกับเหล่าบรรดาครอบครัวกลับไปหาเพื่อนๆของเขา ในตอนที่จะกลับไปเนี่ยก็มีหลายตระกูลมากเลยต้องการส่งลูกสาวนะครับไปเป็นเครื่องบรรณาการไปให้กับซือหาวซือหาวสามารถเลือกแต่งได้เลยอยากได้ใคร แต่ในตอนนั้นครับคู่ปรับเก่าก็คือ ตำหนักเซียนตำหนักเซียนเนี่ยเคยทำให้ซือหาวต้อง เขาเรียกไงอะ ต้องเกือบตายอะเหมือนตายแล้วฟื้นรอบหนึ่งอะตอนโลกมนุษย์เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันไอเกี่ยวกับตำหนักเซียนแต่เอาตรงนี้ก่อนตำหนักเซียนนี้ครับได้ส่งระดับโอ้โห สุดยอดให้คนหนึ่ง ระดับสุดยอดมากเลย ระดับสุดยอดนี้นะครับเป็น เหมือนกับเขาเรียกว่าราชาอมตะนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็แค่อยู่ในขั้นอมตะแหละเฉยๆนั่นแหละนะไอหลังจากมันส่งไอตัวนี้มาเนี่ยเป็นบรรพบุรุษของตระกูลนี้พอตระกูลนี้ส่งมาปั๊บนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือใช้สุดยอดคำสาปสนิมใส่ซือหาวอีกแล้วซือหาวรับเคราะห์กลายเป็นคนพิการต้องเรียกว่ากลายเป็นคนพิการคราวนี้เหล่าบรรดาตระกูลต่างๆที่จะมาเอาลูกสาวมามอบให้เนี่ยพอเห็นว่าซือหาวไร้ประโยชน์แม่งกลับกันหมดเลยครับ กลับกันไปเรียบเลยคือไม่สนใจแล้วในเมื่อมึงไร้ประโยชน์แล้วไม่เอาไม่ต้องการดอง แต่คนที่ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่นะครับก็คือ หยุนซี หยุนต้องบอกว่า ทางด้านหยุนซีเนี่ยยึดมั่นถือมั่นมากว่าเอาวะเอาซือหาวเป็นผัวนี่แหละคือตัวนางอ่ะทำผิดต่อซือหาวรอบหนึ่งนางเลยไม่อยากทำผิดกับซือหาวอีก ก็เลยยอมลงไปอยู่ในพิภพเบื้องล่างนะครับหรือว่า8คุกบรรพกะ8คุกขังเนี่ยนะครับต่อ ก็เลยไปอยู่กับซือหาวเชื่อไหมครับไปอยู่30ปี กว่ามันจะแต่งอ่ะ ก็ต้องรอไปอีกโอ้โหเขาเรียกว่ารอไปอีกประมาณ30ปีอ่ะเกือบ30ปีฝ่าซือหาวมันจะยอมแต่ง แล้วที่แต่งเนี่ยโดนแม่บังคับด้วยเพราะกลัวว่าลูกชายจะไม่มีหลานให้อุ้มนะครับอันนี้หนักมาก แต่พอซือหาวไปอยู่ที่นั่นมา30ปีแล้วก็สามารถฟื้นพลังของตัวเองสามารถลอกจากคำสาปสนิมกลับมาได้ กลับมาพังงาดหนักเลยทีนี้เหล่าบรรดา9มังกร10มังกรตระกูลหวังโดนตบเป็นขี้เลยครับ เขาเรียกว่า ตบกันแบบแตกยับยับ อันนี้แต่โหดมากๆนะแต่ถามว่า สือหาวเนี่ยเขารักคนในครอบครัวมาก คิดสภาพว่า พ่อกับแม่เขาเนี่ยถึงขนาดที่ว่าทำการเปลี่ยนแปลงร่างกายนะครับเพื่อให้มีอายุยืนยาวมากบางคนรุ่นสือหาวต้องบอกก่อนบางคนรุ่นสือหาวนะเวลาผ่านไปเป็นพันปีพันปีเนี่ยบางคนแก่ชราแล้ว บางคนใกล้ตายแล้วรุ่นเดียวกับสือหาวก็คือเป็นเด็กที่เล่นมาด้วยกันนะ ถึงตัวต้องบอกงี้ว่าสือหาวบอกว่าน่าสงสารไหมน่าสงสารเพราะอะไรเขามีลูกตอน รู้ว่าภรรยาท้องเนี่ย ตอน 2,500 ปีนั่นคืออายุของสือหาวนะครับตอนมีลูกคนแรกโอ้โหผมนี่อึ้งแดกไปเลย 2,500 ปีก็คือว่าง่ายอ่ะ ทางด้านหยุนซีเองก็เริ่มแก่ชราแล้วเริ่มที่จะนะครับเริ่มที่จะแก่แล้วอยู่มา 2,500 ปี หลังจากนั้นพันปีต่อมาเรื่อยๆครับสือหาวเนี่ยหลังจากลูกคลอดมาแล้วลูกสือหาวมันโคตรโอพีเลยมีพลังแก่งกล้าสามารถมากแต่สือหาวครับทำการปิดฟ้าไว้คือทำการปิดผนึกร่างกายของลูกชายตัวเอง ไม่ให้เขาเจริญเติบโตขึ้นมาเพราะสือหาวบอกว่า ยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคอันตรายถ้าลูกเขาโตไปเรื่อยๆโอกาสรอดชีวิตมันน้อยก็เลยทำการผนึกร่างกายเอาไว้ก่อน แล้วเหลือเอาไว้แค่จิตสำนึกให้จิตสำนึกเนี่ยยังคงดำรงต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจหลังจากนั้นครับตระกูลหินผาที่เป็นหมู่บ้านของสือหาวครับสือหาวเอาไปปิดผนึกเอาไว้ในมิติเอาไว้ที่ที่หนึ่งเพื่อไม่ให้ถูกทำลายครับและความเศร้าของสือหาวยังไม่หมดนะครับพอสือหาว พ้นจาก เขาเรียกว่าก้าวสวรรค์สิบพิภพไปแล้วมันจะมีดินแดนเทพเป็นดินแดนเหล่าบรรดาราชามตะสือหาวไปที่นั่นก็ยังไปโดนกลั่นแกล้งอีก สือหาวครับ ตายไปเป็นเวลาแสนเป็นแสนแสนปีผมไม่แน่ใจเวลาที่ชัวร์นะไม่แน่ใจว่า500,000 ปีหรือ100,000 ปีนะครับสือหาวเนี่ยตายจากไปพอสือหาวตายจากไป การปกครองเก้าสวรรค์สิบพิภพที่สือหาวปกครองอยู่ก็ถูกถล่มหายไปครับในช่วงแสนปีที่ผ่านมาเหล่าบรรดาเพื่อนๆพี่น้องนะครับหรือว่าคนที่ติดตามลูกศิษย์สือหาวเงี้ยก็กระจัดกระจายไปอยู่กับเขาเรียกว่าราชามตะพานนะครับเพื่อเป็นการดูแลอยู่ในดินแดนพวกเขา โอ้โหผมบอกได้เลยว่า แต่มันก็เศร้าได้แป๊บเดียวครับเพราะเวลาหลังจากผ่านไปสือหาวกลับมายิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งกลับมากวาดล้างเหล่าบรรดาราชามตะที่กลั่นแกล้งตัวเองเล่นซะเฮี้ยนเต้เลยสามราชามตะโดนตบต่ำ <laughs> ตายหมดนะครับอ่ะก็ผมเอามาเล่าให้ฟังพอประมาณแค่นี้แล้วกันนี่ถือว่าเป็นเคล็ดถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะสำหรับตระกูลสื่อนะครับแต่สาเหตุหลักๆแล้วที่สือฮ่าวเนี่ยไม่เหลือคนอยู่เคียงข้างเป็นเพราะอายุขัยของเพื่อนตัวเองที่แก่ชราจนเกินไปบางคนผมขาวผมงอกแล้วบางคนแก่ชราถึงขนาดที่ว่าไม้ค้ำยันแล้ว นะครับ เขาเรียกว่าตายตามอายุขัยของตัวเองไปเพราะสือฮ่าวมันเป็นคนที่มีอายุยืนยาวมากกว่าคนอื่นก็เลยต้องมองดูเหล่าบรรดาเพื่อนของตัวเองค่อยๆดับสูญไปตามอายุขัยตนเองนะครับตรงนี้ก็น่าเศร้ามากเนาะสำหรับคนที่มีอายุยืนยาว สำหรับคนที่ ต้องมองคนที่ตัวเองรักเพื่อนที่ตัวเองอยู่ด้วยเนี่ยตายไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะก็จบไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับของสือฮ่าวนะครับเดี๋ยวไปหาดูได้อย่าลงไว้ให้นะครับนะ อ่ะ